ทุกคนคะวันนี้มีช้างเดินผ่านหน้าร้านค่ะ โดยช้างนี้นะคะเป็นโครงการให้อาหารช้าง โดยผู้นำเป็นพระอาจารย์เรวัตสิทธิสัทโธนะคะ หรือท่านโต๊ะเวาะแห่งวัดเทพนิมิตรวัดกลางปรานาเระจังหวัดปัตตานีค่ะ โดยท่านจะนำช้างเดินเท้าจากวัดกลางตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาที่ผ่านมานะคะ และก็จะพักตามวัดต่างๆ ที่ผ่านมาก็มีพักแล้ววัดตุยง วัดทรายขาว วัดศรีมหาโพธิ์ และก็วัดนาประดู่ และหลังจากนั้นก็ไปที่วัดห้วยเงาะ และจะไปสุดท้ายพักค้างแรมที่วัดช้างให้ หลวงปู่ทวดจังหวัดปัตตานีค่ะ พร้อมกับท่านได้บอกว่าในการนำช้างครั้งนี้นะคะ เป็นการนำช้างมาบวงสรวง แล้วก็ไหว้หลวงปู่ทวดด้วยค่ะ เป็นอีกหนึ่งความประทับใจที่หาดูยากนะปัจจุบันนี้นะคะ